ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรนะครับผม ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม นายสราวิน ลำดับที่ หนึ่งสองหนึ่ง ครับ บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทหนึ่งชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัพพโมคคัง สักเคกาเมจรูเปหิริสิกขารัตเตจันตริเควิมานีจิเปรัตเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหาวตุมิเกเตปุมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยขคันธปนาคาติทันตาสติกิยังมุนิวระวัจนะสตโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมปทันตา สองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สามกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่นมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัทธิงมจมตหิ ภิกขุสัตติหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจตุปทาตุหิเทวดาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตถโคตุนังสุทาวสกายิกานังเทวนังอิตาทังโหสียังโขภควาสเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปจมตติหิภิกขุสัตติหิ สัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจตุปทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะ อุปสังกมิตวาภควโตสันเกปเจกคาถาปัสสยมติอัตโกตาเทวตาเสธาปินามาภรวาปุริโสสมิจิตังวาปหังปสาเรยะปสาริตังวา ปหังสมิชยะเอวเมวะสุทาวเสสุเทเวสุพุทธระหิตาภควโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันเกอิมังคาภาสิ มหาสมโย มวนัสสมิง เทวกายาสมคตาอาคตมาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขปราเทวตาภะคะวโตสันเกมังคาภาสิตตาภิกขโวสมาทหารสุจิตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารทีวเนตานิคาเหตวะอิทิริยานิลักขันติปันติตาติ อัตโขปราเทวตาภะคะวโตสันเกอิมัง กรังอภาสิเชตวาคีลัง เชตวาคีลังปริคังอิทคีลังโอหาจามเนชาเตจนันติสุทาวิมาลาจักขุมันตาสุทันตาสุสุนาคติ อัตโขปราเทวตาภะคะวโตสันเกปเจอิมังคทังอภาสีเยกติพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันติอภยภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยีปิเตภิกขเวอเหสุปติตมัฏฐานังอนันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตาปรามเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุเสทาปิไมหัง เฮตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรามเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสทาปิไมหังเอตระหิอาติคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนันทสาธุกังนามัสสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุปวโตปัญจสสงภควาเอตโทจัสสิโลกัมมนุกัสสามิ ยะตภูมาตถาสิตังเยสิตาคิริขัปปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลีนาโลมหังสพิสัมพุโนโอดาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนะมะนาวิลาพิญโยปัญญสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันติยสตาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนะสัพพิกโวเตจะอันตปามะกะลงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุละหุยานังอมนุสานะทัสนังอปิเกสตมัตถคุงสหัสสังอสาสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัตถสุงอปิเกนันตมัตถคุงทิสาสภาบุตาอาหุงตัญญสพังอภิญญายะ ภาวะขิตวนาจกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชนะทาภิกโวเยวหังกิตยิสามิกิลหิอนุปุปโสสัตตสหสาวยขาภูมากาปิลทวาอิทิมันโตชติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนังชาสหสาหิมวตายขานันตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานันตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหัสสายขานันตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนังเวสมิตาปัญจสตายขานันตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนัง คุมพิโรราชไคโกเวปุตสันนิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยาคานังปิรุปาสติคุมพิโรราชไคโกโสภคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตโทปสารติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสโสปุตตปิตสัพพะโออินทนามามหาภระอิทิมันโตชติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจัตสังราชาวิรุณโหตปสารติกุมพัสนังอธิปติมหาชาสติโสปุตตปิตสัพพะโออินทนามามหาภระอิทิมันโตชติมันโตนะวันโตยัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปักโข ปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหาปะระอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหาปะระอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสังทะตะระโถทักขิณะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจุโรทิสาทัสสะมานาอันทสุวเนกาปิโลสเวเตสังมยามิโนทัสสาอาคูวัญจนิกาสธรรมยาคุเตนทุเวเกนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจากกินุคันตุนิคันตุจัปปนโทโอโบมันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจักกันทโพนรราชาชันโนสโพ อาคูปัญจติโกเจวัสสิมปตุสิริวัจสาเอติจันเยจราชโนคันธปาสหราชุปิโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตาสกากัมปรสตละอาคูปยคาสหยาติภิยามุนาทัสสะจะอาคูนาคายสติโนเอรวันโนมานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนะคราเจสหสาหันติทิพาริชาปักขิวิสุทธจักคูเวหายสเตวนามัชฌปตาจิตาสุปนาอิติเตสะนามัง อาพยันตานาคราชานมาสีสุปนโนเขมมะกสิพุทโธสนหิวจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสุรนามะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราติตาภาตโลวาสวัสเตอิทิมโตยสสิโนกาลคัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปเจติสเจติจาวะ ปหารโทนมุจีสหสตัญจาปริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาปริเสนังละโหปัทมุปาขมุงสมโยธานิพตันเตภิกุณังสมิติงวนัง อาโปจเทวาปฐวีจเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโวจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเตตัสสากายาสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสสิโนโมรมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังเวนทูจเทวาสหลีจะสมาธิเวยมาจันสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาจันทมสุริยมาคูปุรักขิตาสุนัขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสุโวเสโทสโกปะคะปุรินโททัสเสเตตัสสากายสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชลัมขีสิขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากายสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามนุสตมาขิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาทาคูหรโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตสัสสากายสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยทัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอนุนาอาคูเวคลสาสหอุทัตไคหาปโมขะอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหาคชามิสกาจยสัสสิโนทะยังอาคาปุชุโนยุติสาอภิวัสติทัสเสเตสัสสากายสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจยัสสสิโนสัมปิจการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูถาคุบรนิมิตา ทัสสิเตสสากายสพเพนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกยาสพเพนัตตวนิโนนามันวเยนะอาคันถุงเยจันเยสติสาสหพุทธชาติมัคคิลังโอคาตินะมนาสวังกะเกโคกตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุปมาปรปโตจะ อุตายทิมโตสหสนังกุมโรติโสจะ โสปะคาสมิติงวนังสหสะพมโลกนังมาพมาทิติติอุปปโนชุติมันโตพิสมกโยยัสสิโสเสถะอิสราอาคูปเจกะสวัติโนติสัญจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตยสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพมเก มารเสนาภิกามิมันสะกันหสะมัทิยังเอถะคณถะพันธะลักเขนะพันธมัตถโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปณินาตละมหาจัสรังกตวนะเพระวังยถาพุสโกเมโคธนะยันโตสาวิจโกตถาโสปจุทาวสีสังกุโทอัตยังวเสตัญจะสัพพังอภิเนยะ ภาวะขิตวนะจักขุมาตโตอมริสัทธาสาวเกศาสนีนเตมารเสนาภิกันตาเตวิชนะถะภิกขโวเตจะอัตตปะมักกะลงสุตวาพุทธศาสนังวิตลาเคหิปะกะมุงในสังโลมปิอินชยุงสพเพวิชิตสังคมาพยาติตายสติโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ แปดธรรมจักรกัปปตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพระสยังอิทิวิหารติอิสิปตเนมพระเยรุตันโขภควาปัญจวัคคีย์ภิกขุอมันเตสิ เทวเมภิกขเวปันตาปัปเปชิเตนะนะสิวิตพายโยจังกเมสุกามัสสุขาริกานุโยโคหิโนคัมโมปตุชนะริโกอนัยโยอนันทสันหิโตโยจยังอัตตกิรมัฏฐานุโยโคทุกโขอนัยโยอนันทสันหิโตอิเตเตภิกขเวอุโภอันเตนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาสังคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณี อุปสมายะอภิญญาสัมโพธยะนิพพานยสังวัตติกัตตมาจสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาสังคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมโพธยะนิพพานยสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโตสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมโพธยะนิพพานยสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขาโทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขาอปิยหิสัมปโยโคทุกโขปิยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะลปติตัมปิทุกขังอิทังสังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจังยยังตัณหาโปโนภวิกานันตินาคาสากตาตตตตราพินันทินี เสทีทังกัมมตัณหาภวตัณหาอิทังวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสายวะตัณหายะอเสสวิราคานิโรโธจักโคปฏินิสักโคมุติอนันโยทังโขปนะภิกขเว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยทังคิโกมัคโคเสทีทังสมาธิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิอนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเวปุเพนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิอนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาสันติเมภิกขเวปุเพนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิอนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขังสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิอนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ ตังโขปนิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิ ตังโขปนิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิ จังทุกขังนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปนิสังทุกขังนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิ ตังโขปนิสังทุกขังนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิ ตังโขปนิสังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตพันติเมภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปนิสังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิ ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสากลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุสุถังอโหสิเนวตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพมเกสัสสมณพามณิยาปชายะจัตเทวนุสยานุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสพุทโธปัจจญาสิง ยโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสากลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพมเกสัสสมณพามณิยาปชายะ สัตเทวนุสยานุตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปติอกุปาเมวิมุตติยามันติมาชาตินาติฐานิปุณพโหติอิทัมโมจัปภควาอัตตมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโตภติตังอภินันทุอิมัสมิงจัปนะเวรกรสุมิขยมเนยสมโตโกนัสสะ วิรชังวิตัมมนังธรรมจักขุงอุทปติยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพนังนิโรธธรรมันติภวติเตจัปปะควตาธรรมจักเกภูมาเทวาสัตตุสาเวสุงเอตัมปะควตาพระทัสสียังอิติปตเนมิเยนุตลังธรรมจักกังภวติตังอปปติวัตยังสมเนนะวาพมเนนะวาเทวนะวามาเรนะวาภุนาวาเกนจิวาลกุสมิติ ภูมินังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัตตุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตตุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัตตุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัตตุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวนังสัทธังสุตวาปรนิมิตวัสวัตตีเทวาสัตตุสาเวสุงปรนิมิตวัสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวาภามกายิกาเทวาสัตตุสาเวสุงเอตัมภควตาพระสยังอิสิปตเนพระเยนุตลังคัมมัจจนังปวัติตังอปปติวัตยังสมเนนะวาภมเนนะวาเทวนะวามาเรนะวาภมุนาวาเกนจิวา โลกัสมิติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมหุเตนะยาวะพมโลกาสักโทภุกขจีอยัญจะทัสสะสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปกัมปิสัมภเวทิ อัปปมาโนจะโอระโรโอภโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโกภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัฏโพโกนัญชัญโยอัญญาสิวัฏโพโกนัญโยติอิติหิหังยัสมะโตโกนัญญสะอัญญาโกนัญโยเตวะนามังอโหสีติกัปทังสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาริสัทธเทวนุสนังพุทโธภควาติ สิบ ธรรมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก กาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะยิโก ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะติเทียง จตาริปุริสายุคานิ อัตถปุริสปุคละ เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุนโย ปาหุนโย ทักขินโย อัญชลีกรณีโย นุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ สิบสอง สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง หิตังเทวนุสนัง พุทธเตชนะสุทินานันตุปัตตวา สพเพทุกขาวุปะสเมนตุเต สักกตวาสัมมัตตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปาสมนัง ธรรมเตชนะสุทินานันตุปัตตวา สพเพพยาวุปะสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุนยังปาหุนยัง สังฆเตชนะสุทินานันตุปัตตวา สพเพโลคาวุปะสเมนตุเต สิบสาม ชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานัง จตุสัจจสพังทัสสังเยปิงสุนราสภาตัณหังกลาเทวพุทธะและวิสตินายกาสเพพุทธาไมหังมัตติเกติมุจิตาเตเสวิตโตไมหัง พุทโธธรรมโมทิโรจเนสังโฆปติโตไมหังอุริสภะคุณากโลหะยเมอนุโถสลิปุโตจทักขิเนโกนัญโยปิริภาคสมิงโมคคัลลโนจวามเกทักขิเนสุเนไมหังอสูนันทลาหุลากัสโปจมหานโมอุปัสสุหมโสตะเก เกตโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสิโนเสสัมปันโนโสโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตตวัฏโกโสไปหังวัตเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโลปุณโนองคุลิมาโลจะอุปาลินทัสสิริเตลาปัญจอิเมชตานาลเตติลคามะมะเตสาติติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาเสติมหาเทลาชิตันโตชิโนสาชิรันตาเสเตชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนาบุรโตอาสิกิเนมตาสุตกังทัชกังปจโตอาสิวะเมอังคุลิมาลกังคันธโมทัพพิตัญจะอตันนยสกังอังคเสชนะอาสิเสสาปะกะสันติตาชินานานาสังยุตตาสัพพะคะลังกตาวตาปิจาทิสันตตาภายนาจตุปัทวาอเสสะนิยังยันตุอนันตชินเตยสาวสุเมสกิจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมัชฌัมหิพนตังมหิเตเลสาปริโนมังสัพเพเตมาปุริสาสภาอิจิวันโตสุปโตสระโขชินานุภเวนะจิตาริปัทโวธรรมานุภเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภเวนะชิตันตะระโยสัทธมานุภวบาริโตจรามิชนะปัญชเลติ สิบสี่ ปาหุมหากาพาหุงสัสสะวะวินิมิตาสันตังคีเมขนังอุทิตะโกรสสีนมาราชาทิธรรมทินาชิตวามนินโทตเตกสาปตุเตชมังคลานิ มนาติเลกมะปิเชสิปรติงโครปนาละวะกมะตถายะขังคณิสตันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมันตภูตังทวะกิจกมัสนีวะสุตานันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชมังคลานิ อุคิตะขะขะมติหาตาสุทารันตังทวันติโยชนะปตังคุลิมาลวันตังอิทิวิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชมังคลานิกตวนะกตมุตลังอิวะคัพพินิยาจินเจยะติตาวจนังชนะกยมัจเจสันเตนะสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทเกตุงทัพพิโรปิจมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาปตุเตชมังคลานิ มันโทปนันทพุชกังวิพุทธังมหิติพุตเตนะเทระพุชเกนะธรรมปยันโตอิทูปัตเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชมังคลานิ ทุกขหาติติพุชเกนะสุตถาหัตถังปังมังวิสุทธิสติมิทกาพิธานังยานาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชมังคลานิ เอตาปิพุทธชมังคละอัตถคาหายโยวัจโนทินาตุเนสเตมตันหีหิตวนะในกาวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิกมยะนโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตยะสัพพปาเนียมปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมพุทธิมุตตมัง อิเตนะสัจวัจนะโหนตุเตชะมังคลังเชนโตปุยามูเลสจานังทิวัตโนเอวังตวังเชโยโหหิเชยสุชมังคะเลอปราชิตปาเลสิลังเกสิเสปทวิโปกะเลอภิสเกสาวพุทธนังอควโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุทิตังสุขโนสมุตโตจัสุถังปมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิหิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวนะลภันตุเตปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเตภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเตภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสเตภวันตุเต สิบห้าปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาทิเนทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตยิงตาธรรมทานเนนะภวันตุโพชิตาโสถิงกโดนเตตาวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจัพพิโกสลามิกาธนปฏิอุปาสกาคมาจติสานิคมาจอิสรา สัปปนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสนชาตาอันทโวปปานิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสักกโรตุสังขยังทัตตุจิรังสตังธัมโมธรรมัตตราจะปกขลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปปุเนยมะ ธัมเมอริยปเวทิเตปสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาสลังพุทธันโตกะเลตุโวปัสสตุวุฒิภาวยัสสตนังเมสมิทังเมตุเมทนิงมาตาปิตาจรัชชังนิจังลักขันติปุตกังเอวังธัมมินะราชโนปชังลักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขมตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพทิวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสิบเจ็ดสมุหคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพทัพพุทธานุภาเวนะสุเทโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุเทโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุเทโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกัญญังมลังอรหันตนันเตเชนะลักขังมัทามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปตาปัญเจกัญญังมลังอรหันตนันเตเชนะลักขังมัทามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปตาปัญเจกัญญังมลังอรหันตนันเตเชนะลักขังมัทามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปตาปัญเจกัญญังมลังอรหันตนันเตเชนะลักขังมัทามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปตาปัญเจกัญญังมลังอรหันตนันเตเชนะลักขังมัทามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปตาปัญเจกัญญังมลังอรหันตนันตจะเตเชนะลักขังมัทามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปตาปัญเจกัญญังมลังอรหันตนันเตเชนะลักขังมัทามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปตาปัญเจกัญญังมลังอรหันตนันเตเชนะลักขังมัทามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปตาปัญเจกัญญังมลังอรหันตนันเตเชนะลักขังมัทามิสัพพโส โดยภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยความแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายมนต์สวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเจริญทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญเศรษฐีเหรียญพระหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งที่ผู้จิตสารุสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะอุปสรรคทั้งมวลทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจพิพรชัยทั้งสี่คืออายุวนะสุขภละเทอญ ขออนุบุญร่วมกับครอบครัวสิริทุกท่านด้วยเทอญ